เยี่ยมมาก ตับล้วนๆเลยค่ะคำนี้ คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้องเด้อค่ะ ตับสดๆ อืม มามาจ้าแซ่บๆนำกันมื้อนี้บู๊ยซอยจุ๊เครื่องในจ้าพุ่นนะ ตับสดๆเลยจ้าสามสิบกีบ กินกับผักจ้า มีอ่อมม้ามพร้อมจ้า มามามาแซ่บๆนำกันจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยจ้า มาพบกับตุ่นอีกแล้วกับช่องตัวตุ่นกินแซ่บมื้อนี้ค่ะเฮามาฉลองวันดีๆกัน สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นะคะ ฉลองด้วยการซอยจุค่ะมื้อนี้แซ่บๆคือเก่าค่ะ ตับสดๆ แล้วก็สามสิบจีบ แล้วก็เนื้อสดๆค่ะพี่น้อง มากินกับตุ่นเลยค่ะ ผู้ใดพร้อมมาเลย แซ่บค่ะ สดมาก ข้าวเหนียวแม่พึ่ง ข้าวเหนียวแม่พึ่งหนึ่งแล้วไม่ไหม้วังหันนี่จ้ะ เพีย กับข้าวเหนียวฮ้อนๆมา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  ลงคำแหลกกันเลยค่ะพี่น้อง มีซอยจุแล้วก็มามีนี่เด้อ อ่อมม้ามค่ะพี่น้อง แซ่บๆนำกันค่ะ คำแรกก็บ่ได้ว่าจังใดละเนาะ ตับโลดละเนาะคันว่าคำแรกเนาะ ฮองท้องด้วยข้าวเหนียวค่ะพี่น้อง มามาแซ่บๆนำกัน เมนูนี่ ของแซ่บอยู่นำผู้มักเนาะ อย่าว่ากันเด้อ อืม อืม ผักก็หลายหลาย ผักอีเลิศ ผักคุณเลิศนะคะ อืม ใส่สามสิบกีบ ใส่ตับ พันลงไปเลยค่ะพี่น้อง เฮ้ย อืม อืม ผักเม็ก ห่าวลงไปเลยค่ะ เก็บอยู่หน้าบ้าน อืม อันนี้ ยอดผักไส้เนาะ ยอดมะระขี้นกอันละค่ะพี่น้อง อืม คำนี้จุซี้นสดๆลงไป อืม แซ่บ ผักกาดหิน เยี่ยมมาก ตับล้วนๆเลยค่ะคำนี้ คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้องเด้อค่ะ ตับสดๆ อืม สุดยอดค่ะ มามาค่ะแจ่วน้ำกันเด้อ มาบ่ได้สิกินเพื่อ ห่าวลงไปค่ะพี่น้อง สามสิบกีบลงไป ตับลงไป หาดแก้วลงไปเลยค่ะ ห่อค่ะพี่น้องห่อ ห่อค่ะ อืม หวานจ่วยจ่วย อืม ครับ ผักเต็มบ้านอยู่จ้ะ พ่อกับแม่ปลูกเอง ไว้สุยาง ผักเม็ก ผักเม็ก เอ่อ บักพริกอ่อน บักเขียอ่อน มะระขี้นก ผักอีเลิศ อืม อ่อมกับขมอลัม อืม บรรยากาศกับยุคว่าคือเก่าค่ะ พี่น้องไปเห็นผักมิกได้เนาะ ผักมิก บรรยากาศยุคว่าคือเก่าเลย ไปธุระมาตัวมือนี่ <laughs> แซ่บค่ะ อืม ห้องท้องอีกก่อน มันต้องห้องท้องเนาะพี่น้องเนาะ อืม หวานจ่วยจ่วยหวานหวาน สดคัก สดคักอีหลีค่ะ อืม ผักกะมีแต่แบบว่า หืนขึ้นใจ พันวาซาบิเบิ่งกันนะมึงคำนี่ อืม วาซาบิ พันเนื้อ สามสิบกีบ ตุ้ยเข้าไปค่ะ อืม แซ่บ มีแห้ง จำแก้ว อืม อืม บ่ผิดหวังจากคำ อืม หย่อนมาละขี้นก อืม ขม ขมดีมาก เข้ากันดีดีค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องผู้ใดที่เพิ่นบ่อั่นบริโภคเนื้อดิบเนาะแล้วก็เพิ่นบ่เพิ่นเพิ่นบ่กินเนื้อแล้วก็เพิ่นบ่กินดิบเนาะก็อยากให้ดูเพื่อความเพลิดเพลินเนาะค่ะพี่น้องเนาะผู้กินน่ะก็คือแซ่บเด้อพี่น้องเด้อจารีตประเพณีเนาะคนอีสานพ่อกับแม่พากินเฮาก็กินมาแต่น้อย มันก็แซ่บมาแต่น้อยเลยค่ะพี่น้อง ตับค่ะอืมย่อยติ้งติ้งอืมอืมครับคลิปนี้ก็คือเก่าค่ะ ค้าเขียงบันเทิงศิลป์ ค่าเขียงบันเทิงศิลป์นะคะ สามสิบกีบ พันบักพริกตามด้วยตับสดค่ะ คำนี้ให้พ่อแม่พี่น้องผู้ใดที่เห็นแล้วน้ำลายไหล อยากกิน บ่มีเวลากิน บ่มีเวลาโซยค่ะ มื้อนี้ ตุนกินแทนแล้วค่ะ มามามาแซ่บกับตัวตุนจ้ะอืม แซ่บ บ่ถอยเด้อ สู้ต่อ อร่อยมาก แจ่วขมๆพี่น้อง แจ่วขมๆ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด ทั้งขม ทั้งแซ่บ <coughs> ขมหลายมันแหดคอ ข้าวเหนียวกับเนื้อ สามสิบกีบค่ะ อืม มีแฮง อิ่ม ตอนสุดท้ายแฟนรอค่ะพี่น้อง อืม สุดยอด อืมแซ่บคักมื้อนี้ขมอำลำเทิงเผ็ดเทิงแซ่บได้ทุกอรรถรสเลยค่ะ กะมื้อนี้อิ่มแล้ว กราบขอบคุณเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องที่รับชมคลิปจนจบนะคะ หากใครยังไม่กดไลค์ไม่กดแชร์ยังไม่กด Subscribe กะลั่นมือลั่นมากดให้ช่องหน่อยๆช่องนี้ได้เด้อค่ะ ช่องตัวตุ่นกินแซ่บเพื่อเป็นกำลังใจให้ตุ่นได้ทำคลิปต่อๆไป เพื่อสร้างความเพลิดเพลินให้กับพ่อแม่พี่น้องเฮาเนาะสิได้เบิ่งแล้วก็กินข้าวแซ่บๆไปนำกัน มื้อนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณค่ะ